สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีสิงห์มาแล้วนะคะ คลิปรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ คลิปนี้เป็นของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ใครที่เป็นคนลัคนาราศีสิงห์ก็มารับชมรับฟังคลิปนี้ได้เลย ใครไม่ทราบลัคนา ดูแบบราศีนะคะ แต่ความแม่นยำแม่หมอก็จะเน้นย้ำนะคะ เป็นเน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ เรามาดูค่ะคนสิงห์นะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไง โอ้โห ถ้าดูตามดาวในช่วงนี้นะ คนลัคนาสิงห์ อาทิตย์อยู่วินาศนะทุกคน มีความคิดมากคิดเยอะอยู่นะ อาทิตย์วินาศเนี่ย ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยพูดคุยกับใคร ดูในช่วงปลีกวิเวกก็ได้นะคะ เรามาดูซิไพ่ยิปซีบอกคุณว่ายังไงคนสิงห์ แม่หมอจะหยิบมา10ใบเหมือนเดิมนะคะ ลัคนาสิงห์ในช่วง เดือนสิงหาคมค่ะ ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยบอกคำทำนายภาพรวมของคนลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ กี่ใบแล้ว 9 ใบสุดท้ายค่ะ 10 นะคะ โอเคนะคะ มาดูไพ่กันนะจ๊ะ ช่วงนี้แม่หมอก็จะ ใช้การดูไพ่ยิปซีบวกกับโหราศาสตร์ไทย มาช่วยในการทำนายนะคะ โอ้โห The Death ประกบหน้า My God โดดเดี่ยวแน่นอน โดดเดี่ยวผู้มีความสุขนะจ๊ะ โดดเดี่ยวผู้มีความสุขนะคะ ไพ่ The Death ประกบหน้านะคะ เรียกว่าช่วงนี้ จะค่อนข้างปลีกวิเวกโดดเดี่ยวออกจากผู้คน เพราะดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศด้วยนะจ๊ะ แต่นะคะ ดูซิ คิดถึงคนเก่านะเนี่ย มีเรื่องอะไรที่แบบให้เราคิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีตไหม จิตใจมีความทุกข์อยู่นะ ยังไม่ได้สุขอะไรมากมายเท่าไหร่เลย ช่วงนี้ ก็ยังไม่ได้สุขเท่าไหร่ เพราะว่าอาทิตย์ยังอยู่ภพวินาศเนาะ มันก็มีความคิดมากคิดเยอะ วิตกกังวลอยู่จากคนลัคนาราศีสิงห์ เพราะว่าดาวประจำตัวเราอยู่ที่ภพวินาศอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่า เหมือนแบบ ปลีกตัวปลีกวิเวกนะคะ แต่ว่าไพ่ของเรามันขึ้นเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะเนี่ย จะว่าไม่สุขก็ไม่ใช่ จริงๆมีความสุขอยู่ แต่ว่า รู้สึก มีความทุกข์ปะปนกันไปนั่นแหละนะสำหรับคนสิงห์นะ คือเหมือนปลีกวิเวกแหละ ไม่ยุ่งกับคนอื่นเลย แต่เราไม่ได้อยู่แบบว่าอัตคัดขาดแคลน แต่อยู่แบบอุดมสมบูรณ์ อยู่แบบมีของกินของอร่อยๆให้ทานอยู่ตลอดอะไรประมาณเนี้ย คนสิงห์อ่ะ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เรื่องของความรู้สึกมันก็จะมีบ้างที่แบบมีความทุกข์ มีความรู้สึกแบบว่า วิตกกังวลอ่ะมี คิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีตด้วยไหม คิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีตด้วยไหม มีนะ เรื่องเก่าๆในอดีตแบบว่าแบบมีความทุกข์ความวิตกกังวลอย่างเงี้ยนะคะ มีให้คิดทบทวน แต่ว่าเรื่องของ การงานนี่ก็งานจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางต้องบุกต้องลุยนะ ต้องบุกต้องลุยไพ่ชาลอตขึ้นเป็นไพ่การงานนะคะ เรียกว่าการงานต้องบุกต้องลุยต้องเดินทางบ่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ เดวิลก็มาตำแหน่งที่8ค่ะ บุตรบริวารคนใต้บังคับบัญชา ระวังจะเกิดการทุจริตคิดไม่ซื่อ มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นด้วยให้เช็คดีๆนะคะ พิจารณาดีๆด้วยเรื่อง บริวารลูกน้องของเรานะคะ ระวังการช่อโกงด้วยนะคะ ระวังสุขภาพของคุณพ่อด้วยนะ มันจะมีเรื่อง แบบปุบปับเกิดขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ ให้คุณระวังด้วยนะคะ ให้ระวังนิดนึงไพ่อนาคตขึ้นเป็นไพ่ การเงินที่ดีนะคะ เรียกว่ามันเหมือนแบบคุณจะแสวงหาเรื่องของ โชคลาภผลประโยชน์นะในช่วงนี้นะคะ บางคนก็อาจเอาเงินไป ลงทุน ในตราสารหรือว่าหุ้นอะไรต่างๆนะคะ เพื่อต่อยอดเรื่องของการเงิน บางคนแบบอาจจะหาช่องทางหารายได้เข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็ถือว่าดีแหละ แต่ว่าไพ่อัศวินถือเหรียญนะถ้าเป็นเรื่องของความรักอ่ะมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดีแสวงหาเรื่องของผลประโยชน์นะคะ มุ่งหาเรื่องของการเงินเป็นหลักนั่นแหละนะคะ เพื่อนฝูงช่วงนี้ถือว่าพึ่งพาอาศัยได้นะคะรัก แล้วเป็นความสุขให้กับเจ้าชะตาได้ดีนะคะสำหรับคนสิงห์นะคะ มีความสุขกับการได้อยู่กับเพื่อนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีการ ปลีกวิเวกบ้างอะไรบ้าง ไม่สุงสิงกับใครบ้างนะ ช่วงนี้ไพ่ The Death ประกบหน้า แล้วก็ The Death ประกบหน้าก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ดาวประจำตัวตกภพวินาศระวังสุขภาพด้วยนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ มาดูดาวจรหน่อยนะ ดาวจรก็อาทิตย์ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพวินาศ ระวังความคิดมากคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอย่าไปพูดอะไรให้มันแบบ ไปเม้นไปโพสไปอะไรในโซเชียลที่มันแบบ เกิดปัญหาจะไม่ดีนะสำหรับคนสิงห์นะคะ เก็บตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหลังกลางเดือนไปแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่ม อาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเลย แต่ก็จะไปร้อนเรื่องของการเงินหาเงินหาทองเห็นไหม ไพ่ก็ขึ้นตรงๆนะสำหรับ ไพ่ยิปซีเนี่ย ตรงกับดาวที่โคจรตอนนี้เลย เรามาดูเรื่องของความรักหน่อยนะจ๊ะ ความรักนะ ขอดูดาวความรักหน่อยนะคนสิงห์ดาวความรักคือพระราหูโอ้เป็นเกษตรอันเนี้ยเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรเล็งลัคนาด้วยโอ้ย เดี๋ยวดาวเสาร์จรเข้ามานะ เดี๋ยวดาวเสาร์จรเข้ามาแต่ว่าเสาร์เป็นเจ้าเรือนในภพอรินะเธอ เสาร์เป็นเจ้าเรือนในภพอรินะจรมาเล็งลัคนาทีเนี้ยพี่น้อง มันจะเป็นยังไงล่ะคราวเนี้ย แต่มันก็เป็นคู่มิตรกับดาวปัตตานีเนาะแต่ว่าก็จะบอกว่า มันก็จะมีเรื่องอุปสรรคปัญหาอยู่แหละเรื่องของความรักอะ เสาเล็งรักเป็นพินทุบาทด้วยโอ้ยแม่ ทำไมวิบากกรรมยังไม่จบไม่สิ้นเนาะคนสิงห์เนี่ย เสาเล็งรัก <laughs> เสาเล็งรักนะคะ ก็ เรียกว่า สถานะคนโสดเนาะถ้าเจอใครในช่วงนี้เนาะ เจอใครในช่วงนี้มันจะแบบเป็นคนที่ โปรไฟล์ดีอยู่หน้าที่การงานดีอยู่เป็นแบบคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ยวดยานพาหนะก็ได้คนที่เดินทางบ่อยก็ได้พวกวิศวกรนะคะหรือว่าคนที่แบบทำงานสายการบินพวกนี้ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าเขาจะค่อนข้างเข้ามาแบบจู่โจมนะท่านหญิงก็ต้องระวังนิดนึงเข้ามาแบบจู่โจมมาแบบ ถ้าชอบคนเนี้ยก็จะเอาให้ได้ประมาณเนี้ยสำหรับสัญลักษณ์ของไพ่ชาริออตนะคะถ้าชอบคือฉันจะเอาให้ได้นะคะ มันจะมาแนวนี้ดังนั้นก็ระวังตัวนะสำหรับท่านหญิงราศีสิงห์ ถ้ามีคนแบบนี้เข้ามาก็ต้องระวังตัวนิดนึงค่ะแล้วที่ผ่านมาเป็นไพ่เดวิลนะ ถ้าใครที่มีคนคบคนคุยช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ยังคบยังคุยอยู่ยังต้องให้ระวังนะ ยังต้องให้ดูก่อนดูไปก่อนเพราะเดี๋ยวดาวเสาร์มะเร็งลัคนาเนี่ย เสาร์มะเร็งรักอะเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุที่แบบ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ มันยังเป็นไพ่เดวิลไงเป็นไพ่เดวิลเรื่องของความรักมันแบบ เหมือนมีเรื่องมือที่สามเข้ามานะคะเหมือนมีเรื่องมือที่สามเข้ามา มันทำให้คุณรู้สึกแย่เหมือนกันเนาะเป็นทุกข์เหมือนกันนะถ้าเป็นเรื่องมือที่สามเนี่ยคนสิงห์อ่ะ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะว่ามันขึ้นไพ่อันนี้ด้วยแฮงแมนด้วยค่ะสำหรับคนสิงห์อ่ะ แต่ว่าดาวศุกร์ยังเดินดีอยู่นะ ดาวศุกร์ยังเดินอยู่ที่ภพลาภะอยู่นะคะภพของโชคลาภความสำเร็จ ก็จะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยถ้าเป็นเรื่องของดาวศุกร์อยู่ภพลาภะอ่ะ มันจะมีคนเข้ามาหลายต่อหลายคนนั่นแหละ แต่คุณก็ดูดีๆแล้วกันนะคะดาวศุกร์ยังเดินดีแต่ว่า หลังวันที่23มาเดี๋ยวดาวเสาร์จะมาเล็งรักคุณไง คู่ที่เข้ามายังเป็นคู่วิบากกรรมนะทุกคน หลัง23อ่ะใครที่ยังโสดอยู่นะหลัง23สิงหา อย่าเพิ่งไปจริงจังกับใครมากนะแล้วเสาร์ย้ายมา ราศี กุมเนี่ย มาอยู่นานด้วยทุกคน อยู่ยาวด้วย ไปถึงประมาณเกือบปลายปีนั่นแหละนะคะเขาถึงจะย้ายนะคะ มาอยู่หลายเดือนด้วยดังนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้หลังวันที่23สิงหาให้ระวังนะ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดนะคะส่วนช่วงนี้ปลอดภัยไหมช่วงนี้ได้ช่วงนี้ยังโอเคอยู่นะคะ แต่จะบอกว่า คนที่เข้ามาจะโปรไฟล์ค่อนข้างดีนะเพราะว่าพระราหูเป็นเกษตรนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้เหมือนกันนะคะ ฝั่งเอเชียคนจีนอะไรประมาณเนี้ยแต่โปรไฟล์ดีเพราะว่าราหูเป็นเกษตรแล้วบางคนบางท่าน มีเกณฑ์ว่าจะถ้าดาวเสาร์ไม่มาเล็งนะ มันมีเกณฑ์ว่า จะเจอคู่ที่แบบปุบปับแต่งปั๊บเลยนะ ปุบปับแต่งปั๊บได้เลยแต่ทีเนี้ยเสาร์มาจรมาปุ๊บเนี่ย ใครที่วางแผนจะแต่งงานช่วงนี้อยากให้ชะลอไว้ก่อน ยังไม่ใช่เกณฑ์ที่ดี ยังไม่ใช่เกณฑ์ที่ดีนะคะ ต้องชะลอไว้ก่อนนะจ๊ะสำหรับคนที่จะมีคู่เพราะว่าถ้าเสาร์เข้าภพปัตตนิแต่งไปคุณก็ทุกข์แต่งไปก็อาจจะเลิกนะคะ ทั้งนั้นเป็นเกณฑ์ที่ไม่ดีค่ะนะคะหลังวันที่23สิงหานะเรื่องของความรัก คนมีคู่มีแฟนนะคะก็ต้อง เรียกว่า ดูดีๆเช็คเรื่องของฤกษ์ดีๆแต่ส่วนมากโหรเขาไม่ค่อยอยากจะให้แต่งหรอก โหรเขาไม่ค่อยอยากจะให้แต่งในช่วงที่ ดาวเสาร์ ไปสัมพันธ์รักเราหรือสัมพันธ์ปัตตนิ สัมพันธ์ดาวความรักนะคะอย่าให้เสาร์ไปต้องดาวเหล่านี้นะคะดาวของความสุขดาว เสาร์ต้องสุขเสาร์ต้องปัตตนิเสาร์ต้องตนุรักษ์หรือเสาร์ต้องพันธุ ส่วนมาก อย่าเพิ่งแต่งนะคะอย่าเพิ่งแต่ง ยังไม่โอเคแต่งไปแล้วจะมีแต่ความทุกข์ความติดขัดนะคะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะสำหรับคนสิงห์นะคะถ้าคุณถือเรื่องของ ฤกษ์ถือเรื่องของดวงดาวนะคะ แต่ทีนี้แม่หมอก็มองว่าไพ่รอบนี้มันยังไม่ได้ smooth มันยังไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะคะ มันมีเรื่องของการคิดถึงคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆในอดีตบางคนบางท่านเจอเรื่องของมือที่3เข้ามาก็เลย ขออยู่กับตัวเองก่อนในช่วงนี้ก็มีค่ะนะคะเป็นไปได้หลายอย่างนะคะเป็นช่วงที่คุณแบบ ต้องใช้ความอดทนกับความรู้สึกหลายๆอย่างนะคะเพื่อที่จะดึงตัวเองให้ออกมาจาก เรื่องแย่ๆในหลายๆเรื่องด้วยนะสำหรับคนสิงห์นะคะ แต่ทีนี้เรื่องราวต่างๆมันจะเริ่มคลี่คลายจาก ดีขึ้นหลังจากที่ดาวอาทิตย์เข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรมันจะเริ่มแบบมีความแข็งแรงขึ้นไม่อ่อนแอไม่แบบ หลบอยู่เบื้องหลังแล้วนะคะสำหรับคนสิงห์นะคะ ก็ตั้งแต่ กลางเดือนไปเลย กลางเดือนสิงหานะคะ ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวเราจะเข้มแข็งนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักก็เรียกว่าจะต้องค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะอย่าใจร้อนนะคะ อยู่ห่างๆกันก่อนบางคนบางท่านแม่หมอจะบอกว่ามันไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามนะบางคนบางท่านพอเสาย้ายมา เสาย้ายมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์อยู่ห่างจากคนรักคู่ครองก็ได้ในช่วงนี้นะคะหรือว่า ต่างคนต่างแบบแยกกันอยู่คนละที่ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะสำหรับคนสิงห์นะคะก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ดาวการเงินของคนสิงห์ก็คือดาวพุธเนาะอุ๊ย โชคลาภมีแล้วเนี่ยเสี่ยงได้นะพุธอยู่ที่เป็นเกษตรเข้าบ้านตัวเองนะอยู่กับดาวศุกร์นะคะ เรียกว่า พฤหัสอยู่ลาภะนะคะ พฤหัสอยู่ลาภะแล้วก็ศุกร์ลาภะพุธลาภะอันนี้ถือว่ามีโชคมีลาภอยู่นะคะ มีโชคมีลาภอยู่นะใครที่แบบฝันแม่นก็ลองซื้อดูนะคะ พุธยังเป็นเกษตรอยู่นะคะ เป็นเกษตรถึงตอนไหนเดี๋ยวแม่หมอขอดู อันนี้แป๊บหนึ่งขอดูดาวจรก่อน ขอดูปฏิทินโหรก่อน ปฏิทินโหรดาวพุธย้ายราศีนะคะพุธถอยหลังนี่นะพุธถอยหลังอยู่มิถุนเนาะ ตั้งแต่วันที่19กรกฎาคมเดี๋ยวจะเข้ากรกฎ3สิงหานะ หลัง3สิงหาระวังเรื่องของการเงินนิดนึงเนี่ยจะเริ่มเข้ามาละ จะเริ่มมีเรื่องของรายจ่ายไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะเนี่ย ว่าดาวพุธจะเข้าภพวินาศนะคะวันที่3สิงหานะคะนะคะ แม่หมอบันทึกคลิปวันที่2พรุ่งนี้แหละดาวพุธเข้าภพวินาศก็ระวังเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารพังเสียหายนะคะระวังเรื่องของคำพูดคำจา นะคะแล้วก็ เรื่องของ การเงินนะคะพุธเป็นเจ้าเรือนในภพกระดุมพระการเงินของคุณแล้วก็เจ้าเรือนในภพลาภะนะคะเป็นเจ้าเรือนในภพลาภะด้วยนะอยู่ภพวินาศ นะคะก็เรียกว่าหรือบางคนบางท่านอาจจะได้เงินมาแบบลับๆก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะนะคะก็ภพวินาศไม่ได้ทายเสียไปทั้งหมดค่ะมีทั้งข้อยกเว้นด้วยค่ะนะคะเพราะว่าดาวที่อยู่ในภพที่เป็นทูตสถานภพอริมรณวินาศนะคะมันก็จะมีเรื่องของการลดทอนของความร้ายของดาวด้วยนะคะแล้วก็ บางอย่างก็อาจจะ คุณของดาวที่ดีเมื่อเข้าไปภพที่เสียก็จะลดลงเหมือนกันนะมีทั้งดีทั้งเสียค่ะนะคะ โลกใบนี้มันก็ไม่มีอะไรที่แบบ perfect เสมอไปค่ะ มันก็มีอะไรที่มาหักล้างกันนะคะ ให้มัน balance นั่นแหละนะคะ ทุกคนนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงดาวที่โคจรครบถ้วน อยากได้บ้านได้รถช่วงนี้โอเคไหมยังไม่โอเคนะ ยังไม่ใช่ช่วงที่ดีในการ ซื้อบ้านซื้อรถเท่าไหร่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของบ้านของรถแล้วนะคะ ดาวพันธุคือดาวอังคาร ตอนนี้ดาวอังคารยังเล็งกับดาวเสาร์อยู่นะจ๊ะ ยังไม่ควรที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเรานะคะ ในช่วงนี้รู้สึกจะมีปัญหาติดขัดด้วยนะคะ ดาวอริเล็งดาวพันเนี่ย แล้วเป็นดาวใน ที่เกี่ยวข้องกับ คู่ศัตรูแตกหักด้วยยังต้องระวังอยู่นะคะ อาจจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะเนี่ยถ้าดูจาก ดาวแล้วอังคารเนี่ยอังคารอยู่ในเรือน การเงินของคุณด้วยนะคะเนี่ย มีเกณฑ์ได้จ่ายเงินด้วย กล้าจ่ายกล้าใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีเสาอริเล็งด้วยเนี่ย นะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะนะคะ แต่ว่า จะเริ่มผ่อนคลายแล้วหลังเสาย้ายถอยหลังนะคะ แล้วก็หลังอาทิตย์ย้ายเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตร คนสิงห์จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าก็จะเหนื่อยนิดนึงนะสำหรับเดือนสิงหานะคะ แต่ว่าผ่านไปได้ ขอให้สู้ๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ